คริสเตียนที่อายุมากแล้วอาจจะเป็นโรคความจำเสื่อมหรือหลงหลงลืมลืมเขาจะสูญเสียความรอดหรือไม่คำถามนี้ว่าจะง่ายมันก็ง่ายนะครับถ้าตอบยากๆมันก็ยากนิดหน่อยถ้าง่ายก็คือว่าในเรื่องของเรากับพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ดังนั้นเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเราก็เป็นลูกของพระเจ้าตลอดไปเหมือนกับนิ่มมีลูกใช่ไหมต่อมาพอนิ่มอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีลูกชายของนิ่มเนี่ยก็อาจจะความจำเริ่มหลงหลงลืมลืมแล้วโอ้แต่นิ่มยังแข็งแรงสดใสหนึ่งร้อยยี่สิบปียังฟิตอยู่ใช่ไหมถึงกระนั้นเนี่ยแม่ก็จะลืมแม้กระทั่งลืมว่าเออผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะอ๋อแม่เราเองเหรอถึงกระนั้นนิ่มก็จะยังคงรู้สึกว่าลูกของนิ่มเนี่ยเป็นลูกของนิ่มอยู่ดีมันไม่เกี่ยวกับศักยภาพความสามารถหรือแม้กระทั่งการจดจำเขาว่าจดจำเราได้หรือไม่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าพระเจ้าชนะสูตรใจพระองค์ทรงรู้จักหัวใจของมนุษย์แต่ละคนพระองค์รู้ดีว่าคนนี้เนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้ทิ้งพระเจ้าหรอกแต่เขาลืมงงลืมข่าวประเสริฐไปลืมอะไรไปแต่ว่าเขาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงปฏิบัติต่อเขาอย่างที่เป็นลูกของพระองค์ในเรื่องนี้ถ้าตอบแบบซับซ้อนสักเล็กน้อยก็จะเข้าใจได้ตามพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นของกาลเวลาเลือกเราเลือกที่จะรักเราก่อนที่จะเริ่มวางรากสร้างโลกพระองค์ทรงเลือกเราตั้งแต่ในครรภ์มารดาตอนที่อยู่ในท้องแม่เนี่ยพระองค์ก็ทรงเลือกเราแล้วก็รู้จักเราแล้วก็เตรียมเราเรียกเราเพื่อจะเป็นลูกของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนอยู่ในครรภ์มารดาเนี่ยเราก็ยังจำอะไรไม่ได้ไม่รู้เรื่องไม่อะไรเลยถึงกระนั้นพระองค์ก็ทรงเลือกเราแล้วก็เตรียมเราให้เป็นลูกของพระองค์แล้วในทำนองเดียวกันเมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้วพอต่อมาในอนาคตปรากฏว่าหลงหลงลืมลืมลืมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราก็ยังคงเป็นลูกของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกอยู่และก็พระเจ้าผู้ชนะสูตรใจพระองค์ทรงรับรู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยยังคงรักษาความเชื่อในพระเจ้ายังคงเป็นคนที่รักพระเจ้าแต่แค่เขาจำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างจำผิดบ้างจำถูกบ้างแค่นั้นเองสุดท้ายวิธีตอบง่ายสุดคือว่าฝากไว้กับพระเจ้าผู้ทรงใจดีมีเมตตาเต็มไปด้วยความรักและยุติธรรมพระองค์ปฏิบัติต่อคนนั้นอย่างยุติธรรมแล้วก็เต็มไปด้วยความรักและเมตตาอย่างแน่นอนครับการที่ใครสักคนหนึ่งจะได้รับความรอดในพระเยซูคริสต์ไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำของเขาเกี่ยวกับพระคุณของพระเจ้าซึ่งมอบให้กับเขาและใครเชื่อก็รับเอาโดยความเชื่อนั้นเราก็ได้รับพระคุณของพระเจ้าต่อให้มีความเชื่อเยอะๆก็ไม่รอดนะครับสมมุติมีคนหนึ่งบอกมีความเชื่อมากเชื่อยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่ใครคือคนที่พระเจ้าโปรดปรานตอนที่ทูตสวรรค์มาประกาศการบังเกิดของพระเยซูคริสต์ให้กับคนเลี้ยงแกะเนี่ยก็ทูตสวรรค์ก็ร้องเพลงใช่ไหมว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงที่พระองค์ทรงโปรดปรานนั้นแสดงว่าใครคือคนที่พระเจ้าโปรดปรานอ๋อพระเจ้าโปรดปรานมนุษย์ทุกๆคนเลยจึงส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาเพื่อช่วยมนุษย์ดังนั้นมนุษย์ทุกคนได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าแต่ปรากฏว่ามีมนุษย์มากมายไม่สนใจไม่ใยดีโยนความโปรดปรานของพระเจ้าโยนพระเมตตาพระคุณของพระเจ้าเอาไว้ข้างหลังคนเหล่านั้นจึงไม่ได้รับพระคุณของพระเจ้าแต่ว่าสำหรับคนเหล่านั้นที่เชื่อในข่าวประเสริฐแล้วก็รับเอาพระคุณของพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ ความรอดก็เข้ามาสู่ชีวิตของเขาดังนั้นเราเนี่ยเมื่อได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่ดีมากทุกคนได้รับและคนที่รับแล้วซาบซึ้งก็จะได้รับพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเขาทวีมากยิ่งยิ่งขึ้นอย่างไรก็ดีมันไม่เกี่ยวกับความรอดความรอดเนี่ยเกี่ยวกับความเชื่อว่าพระเจ้าประทานความรอดให้แก่คนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ใครเชื่อก็รับเอาแต่ว่าคนที่เชื่อหรือคริสเตียนเนี่ยที่ดำเนินชีวิตเป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยก็จะได้รับพระพรคนที่ดำเนินชีวิตไม่ค่อยเชื่อฟังพระเจ้าดื้อดึงอะไรต่างเนี่ยพระเจ้าไม่ได้เกลียดเขาแต่พระเจ้าสงวนการอวยพรเอาไว้เพราะว่าขืนอวยพรไปก็ยิ่งเตลิดเปิดเปิงไปแต่ว่าพระองค์ยับยั้งพระพรเพื่อให้เขาฉุกคิดไตร่ตรองแล้วก็หันกลับมาเดินในทางที่ถูกต้องอย่างในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่สิบหกข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าเมื่อทางของมนุษย์คนใดเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าแม้ศัตรูของเขาก็ทำให้กลับคืนดีกับเขาได้ก็คือว่าถ้าคนใดเนี่ยดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าทำให้พระเจ้าชื่นใจแม้ศัตรูพระเจ้ายังนำให้กลับมาคืนดีกับเขาได้เลยแต่ขณะเดียวกันมีผู้เชื่อบางคนดำเนินชีวิตโอ้ดื้อกับพระเจ้าเหลือเกินไม่เชื่อฟังพระเจ้าเออแล้วก็โดนตีสอนเนาะการนี้ดำเนินชีวิตไม่เป็นที่โปรดปรานไม่ควรได้รับความโปรดปรานประมาณนี้แล้วพระเจ้าก็เลยยับยั้งพระพรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเขาอาจจะมีศัตรูก็ไม่หายมาเป็นมิตรสักทีหรือว่าสถานการณ์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงเสียทีอย่างไรก็ดีผมจะอธิบายภาพใหญ่ด้วยก็คือว่าไม่ว่าเขาเป็นอย่างไรก็ตามเขายังคงได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าโปรดปรานเขาจนยอมให้พระเยซูมาตายแทนเขาอันนี้ไม่โปรดปรานก็ไม่รู้ว่าไงละนะพระเจ้าโปรดปรานเราทุกๆคนเลยแต่ขณะเดียวกันหากเราทำตัวสมกับที่พระเจ้าโปรดปรานเราก็จะรับพระพรที่มาจากพระเจ้าที่พระเจ้าอยากจะให้อยู่แล้วแต่ถ้าเราทำตัวไม่สมกับที่พระเจ้าทรงโปรดปรานนั้นก็จะพบกับไม้เรียวของพระเจ้าแทนครับฉันได้รับความรอดจริงๆแล้วหรือยังคนที่ได้รับความรอดในพระเยซูคริสต์ต้องเป็นคนที่บังเกิดใหม่แล้วเท่านั้นทุกคนที่อธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์เชิญพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเป็นเจ้านายของเขาอย่างแท้จริงพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาสถิตอยู่ในคนนั้นและพระองค์จะทำให้คนนั้นบังเกิดใหม่ชีวิตของเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายในจะมีสันติสุขลึกๆในจิตใจจะมีความอยากเข้าใกล้พระเจ้าจะมีใจที่ไม่อยากทำบาปและทุกครั้งที่เขาผิดพลาดพลั้งบาปเขาจะมีใจอยากจะสารภาพบาปและกลับใจใหม่เสมอหากคุณมีลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณบังเกิดใหม่แล้วและแน่นอนครับคุณได้รับความรอดแล้วคุณมีชื่อจดไว้ในสวรรค์แล้วแต่ถ้าคุณยังไม่เคยมีลักษณะเช่นนี้คุณกำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างยิ่งจงรีบอธิษฐานต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นเจ้านายของคุณอย่างจริงใจก่อนที่จะสายเกินไปขอพระเจ้าอวยพรครับตายแล้วไปไหนในพระคัมภีร์กล่าวว่าตายแล้วไม่ไปสวรรค์ก็ไปนรกและต้องอยู่ที่นั่นตลอดไปแต่ตอนนี้ทุกคนที่ตายแล้วได้ไปรออยู่บางแห่งจนถึงวันพิพากษา โดยที่คนที่เป็นลูกของพระเจ้าไปรอที่บ้านของพระเจ้าเมืองบรมสุขเกษมคนที่ไม่ใช่ลูกของพระเจ้าไปรอในแดนมรณาและเมื่อถึงวันพิพากษามนุษย์ทุกคนจะต้องไปยืนอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและพระเจ้าจะพิพากษาแต่ละคนตามการกระทำของเขาที่เขาได้ทำไปขณะที่อยู่ในโลกนี้สำหรับคนเหล่านั้นที่ทำบาปจะถูกทิ้งลงไปในบึงไฟนรกและอยู่ที่นั่นชั่วนิรันดร์สำหรับคนที่ไม่ทำบาปเลยก็จะรอดพ้นบึงไฟนรกซึ่งคงไม่มีใครที่ไม่เคยทำบาปแต่คนกลุ่มหนึ่งคือคนบาปที่ยอมให้พระเยซูคริสต์รับโทษแทนความผิดบาปของเขาต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตของเขาคนนั้นจะถูกนับว่าไม่มีบาปแล้วเนื่องจากมีการลงโทษเพราะบาปของเขาไปแล้วเขาก็จะได้เข้าสู่สวรรค์อยู่ที่นั่นตลอดไปขอพระเจ้าอวยพรครับวันนี้ท่านอาจจะต้องเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเข้าไปในถิ่นทุรกันดารแต่ท่านจะผ่านอย่างปลอดภัยหากท่านเดินติดตามพระเจ้าทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าแผ่นดินคานาอันที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์นั้นเนี่ยพอออกจากอียิปต์แล้วถ้าจะไปคานาอันมันต้องผ่านถิ่นทุรกันดารก่อนถิ่นทุรกันดารซีนายถิ่นทุรกันดารปาปารานต้องผ่านตรงนั้นไปก่อนถึงจะไปถึงถึงแผ่นดินน้ำนมน้ำน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ได้ทำนองเดียวกันพระเจ้าเตรียมโต๊ะจีนไว้สำหรับพวกท่านแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องผ่านถิ่นทุรกันดารก่อนแต่พระเจ้าทรงนำประชากรของพระองค์เข้าไปในถิ่นทุรกันดารและนำเขาไปอย่างปลอดภัยสรรเสริญพระเจ้าบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระเยซูผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์จะประทานสิทธิ์ให้เป็นลูกของพระเจ้ามนุษย์ธรรมดาอย่างเราสามารถกลายเป็นลูกของพระเจ้าได้เป็นผู้รับมรดกแห่งพระพรและเป็นผู้ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้าโดยการเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นเจ้านายในชีวิตสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เมื่ออธิษฐานอย่างจริงใจดังนี้ข้าแต่พระเยซูฉันขอต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระเจ้าของฉันเป็นเจ้านายในชีวิตของฉันขอทรงรับฉันเป็นลูกของพระองค์ด้วยเถิดอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนหากคุณได้อธิษฐานเช่นนี้อย่างจริงใจแล้วบัดนี้คุณได้เป็นลูกของพระเจ้าแล้วคุณสามารถร้องทูลทุกสิ่งต่อพระบิดาในสวรรค์และพระองค์จะทรงโปรดฟังและจะทรงช่วยคุณในสิ่งที่คุณร้องทูลและพระเจ้าจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเองว่าพระองค์ทรงรักคุณมากเพียงไรอะไรคือความเชื่อที่นำไปสู่ความรอดในพระคัมภีร์กล่าวว่าท่านเชื่อว่าพระเจ้าเป็นหนึ่งนั่นก็ดีอยู่แล้วแม้แต่พวกปีศาจก็เชื่อและกลัวจนตัวสั่นพวกวิญญาณชั่วก็เชื่อว่ามีพระเจ้าจริงพระเจ้าทรงฤทธานุภาพสูงสุดจริงพวกมันไม่ได้แค่เชื่อพวกมันรู้เลยทีเดียวจนกลัวจนตัวสั่นที่ต้องเผชิญกับการพิพากษาของพระเจ้าดังนั้นการเพียงเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้ายิ่งใหญ่ความเชื่อเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่สามารถทำให้เราพบกับความรอดพ้นบาปได้ความเชื่อที่นำเราไปสู่การรอดพ้นบาปคือการเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์สำหรับการรอดพ้นบาปของตนคือเชื่อว่าโดยการตายของพระเยซูคริสต์บาปของเราได้รับการอภัยแล้วและโดยการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เราจึงมีชีวิตใหม่แล้วและเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราจะรอดพ้นจากนรกและได้เข้าสู่สวรรค์อยู่กับพระเยซูชั่วนิรันดร์คนที่เชื่อเช่นนั้น จะต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตและเป็นเจ้านายของเขาและเขาจะได้รับความรอดขอพระเจ้าอวยพรครับพระผู้ช่วยให้รอดของท่านเสด็จมาเพื่อเยียวยารักษา เพื่อช่วยคนที่ทุกข์ใจเพื่อรักษาคนที่ชอกช้ำใจคนที่ปวดร้าวในจิตใจ อาจจะมีหลายคนพยายามช่วยเรา หนุนใจเราบอกว่าไม่ต้องทุกข์เยอะหรอกโยนความทุกข์ความโศกเศร้านั้นทิ้งไปแล้วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเข้มแข็งเข้มแข็งอย่ามัวแต่ทุกข์ใจ จริงๆเพื่อนๆของเราเหล่านั้นก็พูดไม่ผิดนะครับเขาก็พูดถูกแต่ปัญหาคือมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้มันชอกช้ำใจมันปวดร้าวมันหมดกำลังใจมันท้อใจ สำหรับคนเหล่านั้นที่สิ้นหวังไม่รู้พวกคุณเคยไหมพวกเราเคยไหมครับที่ไม่รู้พวกเราเคยไหมครับที่สิ้นหวัง ปวดร้าวเจ็บปวดพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีกำลัง มันไม่มีกำลังที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะมันหมดเรี่ยวหมดแรงหมดกำลังใจมีบางคนเป็นคนที่แสนดีคอยอยู่เคียงข้างคนที่พบกับความทุกข์ใจหรือความเจ็บปวดในจิตใจ ซึ่งเป็นการกระทำที่ดีมากนะครับน่ายกย่อง แต่ถึงกระนั้น สิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะเยียวยารักษาคนที่สิ้นหวังท้อใจปวดร้าวในจิตใจได้อย่างแท้จริงสำหรับคนฝ่ายวิญญาณอาจจะหนุนใจพี่น้องที่กำลังทุกข์ใจท้อใจด้วยถ้อยคำฝ่ายวิญญาณจงวางใจในพระเจ้าจงอะไรเงี้ยนะก็ก็โอเคนะก็ฟังแล้วก็ดีฮึกเหิมฮึกเหิมเป็นสิ่งที่ดีมากแต่ถ้อยคำเหล่านั้นก็ไม่สามารถช่วยใครได้อย่างแท้จริง มีทางเดียวเท่านั้นมีทางเดียวเท่านั้นจิตใจที่ปวดร้าวแตกร้าวแตกสลายจะรับการซ่อมแซมอีกครั้งหนึ่งก็คือมีแต่พระเยซูเท่านั้นที่จะเยียวยารักษาจิตใจที่ปวดร้าวให้หายเป็นปกติได้อย่างแท้จริงดังนั้นวันนี้หากหัวใจของท่านกำลังปวดร้าวทุกข์ใจเครียดกังวลใจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจของท่านมีทางเดียวไม่มีทางอื่นมีทางเดียว เข้ามาหาพระเยซู เข้ามาหาพระเยซูนำสิ่งนั้นเนี่ยมาทูลต่อพระเยซู นั่นเป็นหนทางเดียวพระเจ้าพระบิดาได้ประทานของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ให้กับเราทั้งหลายก็คือพระองค์ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราวันนี้เราทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เรามีผู้ช่วยที่แสนวิเศษที่ไม่เหมือนกับผู้ช่วยใดๆในโลกนี้ที่สามารถช่วยเราในทุกๆเหตุการณ์ในทุกสถานการณ์รวมทั้งช่วยคุณในเหตุการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในวันนี้เป็นคริสเตียนยังทำอย่างนี้อีกเหรอดูยังมีหน้าไปโบสถ์อีกเหรอยังมีหน้าอ่านพระคัมภีร์ยังมีหน้าอธิษฐานอีกเหรอมันกล่าวโทษเรากล่าวโทษเราเพื่อไม่ให้เราลุกอีก แต่ว่าอาวุธที่สามารถต่อสู้คำกล่าวโทษของมันได้คือ ใช่เป็นจริงฉันพลาดไปจริงฉันทำสิ่งนั้นจริงแต่พระเยซูตายเพื่อฉันแล้วพระเยซูจ่ายหนี้บาปของฉันแล้วพระเยซูรับโทษแทนฉันแล้วพระเยซูระบายสีบาปนั้นจากสีดำกลายเป็นสีแดงเพื่อฉันแล้ว ในพระคัมภีร์ยากอบบอกว่าจงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไป ประโยคนี้คงจะใช้ได้เมื่อมารซาตานกล่าวโทษโจมตีท่านเพื่อให้ท่านไม่สามารถจะลุกขึ้นมาได้อีกให้เราต่อสู้กับมันด้วยประโยคนี้ พระเยซูตายเพื่อฉันแล้ว ในผู้อื่น ความรอดไม่มีเลยมีทางเดียวคือทางพระเยซู วันนี้ใครสักคนหนึ่งที่จะรับการยอมรับจากพระเจ้าไม่ใช่เพราะการทำดีของเขาแต่เพราะว่าเขามาหาพระเยซูด้วยจริงใจด้วยถ่อมใจและพระเยซูไม่ปฏิเสธเขา และใครก็ตามที่เชื่อเช่นนั้นจริงๆผลที่สะท้อนออกมาก็คือชีวิตปัจจุบันเขาจะชื่นชมยินดี และเมื่อเขาผิดพลาดพลั้งบาปไปเขาจะรีบกลับมาสารภาพกับพระเจ้า ขอโทษพระเจ้าโดยปราศจากความกลัวโดยไม่กลัวพระเจ้าจะตำหนิเขาโดยไม่กลัวพระเจ้าจะลงโทษเขาเขาจะมั่นใจเพราะอะไรพระเจ้าจะรับเขาแน่นอนเพราะว่าโดยทางพระเยซูคริสต์และเขาจะพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ราวกับว่าสิ่งนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนเหล่านั้นที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เพราะว่าเขาได้รับการยอมรับจากพระเจ้าแล้ว ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยเพราะว่านามอื่นซึ่งทำให้เราทั้งหลายรอดนั้นไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าพระเจ้าทรงกำหนดทางรอดทางเดียวไว้สำหรับมนุษย์คือทางพระเยซูคริสต์ความรอดพ้นจากบาปจากอำนาจของบาปพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าเกิดขึ้นโดยทางพระเยซูคริสต์เท่านั้นบาปมันนำสารพัดปัญหามาสู่ตัวเราบาปทำลายชีวิตของเราพระเจ้าผู้ทรงรักเราประทานความรอดพ้นบาปให้แก่เราโดยทางพระเยซูคริสต์ใครก็ตามที่เชื่อวางใจในพระเยซูจะรอดพ้นจากบาปมีชีวิตใหม่ในพระเจ้าและรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าซึ่งในวันพิพากษานั้นคนที่มีบาปจะถูกทิ้งลงในบึงไฟนรกเชิญนำบาปของคุณมาสารภาพต่อพระเยซูแล้วรับการอภัยเริ่มต้นชีวิตใหม่ในพระองค์สำหรับคนที่กำลังหวาดกลัวกำลังวิตก กำลังเครียด คุณสงสัยในฤทธิ์อำนาจของพระองค์หรือ คุณไม่เชื่อหรือว่าพระเยซูคริสต์สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของคุณได้ใช่แล้วในสายตาของมนุษย์ คิดให้ตายก็คิดไม่ออกว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรคิดให้ตายก็คิดไม่ออก ตายแล้วเกิดใหม่มาคิดอีกก็คิดยังไม่ออกอยู่ดี คิดไม่ออกไม่รู้จะแก้ได้ยังไง แต่แน่นอนฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้แต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้า มองอย่างเป็นธรรมมองอย่างเป็นธรรมในอดีตที่ผ่านมา กี่ครั้งแล้วที่พระองค์ช่วยคุณอย่างอัศจรรย์ กี่ครั้งแล้วไม่น่าจะรอดไม่น่าจะผ่านมาได้ตายแน่ไม่ไหวแน่เอ้ย ผ่านมาถึงวันนี้ได้ อย่างอัศจรรย์ ยึดมั่นในพระคำของพระเจ้าเข้าสนิทในพระองค์อ่านพระคำของพระองค์คริสเตียนที่ไม่อ่านพระคำของพระเจ้าโอ้น่าเสียดายมาก ยิ่งอ่านพระคำของพระเจ้าชีวิตแบบพระคริสต์จะยิ่งปรากฏในชีวิตของท่านแต่อย่าแค่อ่านเท่านั้นนะครับแต่ลงมือฝึกที่จะทำตามพระคำของพระเจ้านี่ว่ายึดมั่นในพระคำของพระเจ้าและสิ่งที่ทำนี้จะมีคุณค่าในอนาคต ให้เราทำสิ่งที่มองเห็นในอนาคตอย่ามองแต่สั้นๆชั่วคราวในโลกนี้เราดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราเจอวันนี้เนี่ยเราจะกำไรในสวรรค์อย่างไรโอ้การเอ็นดูคนยากจนก็ให้พระเจ้าทรงยืมเมื่อเราเริ่มช่วยเหลือคนยากจนเป็นการลงทุนในสวรรค์ การนำวิญญาณมารู้จักกับพระเจ้าโอ้โหมงกุฎรางวัลเตรียมบนสวรรค์โอ้เราก็อยากจะบอกคนอื่นให้มารู้จักกับพระเจ้านำคนให้มารู้จักกับพระเจ้า พระเยซูบอกว่าโอ้มีสองฝ่ายในวันพิพากษาถูกแยกแพะกับแกะฝ่ายหนึ่งเมื่อคนเจ็บป่วยบาดเจ็บมีปัญหาเขาก็ดูแลเอาใจใส่เมตตาเมื่อเขาเปลือยกายก็ให้เสื้อผ้าเขาแล้วพระเยซูบอกว่าเมื่อท่านทำกับคนเล็กๆน้อยๆอย่างนี้สักคนหนึ่งก็เหมือนทำกับเราด้วยโอ้ทำแบบนี้เหมือนกับลงทุนในสวรรค์ดังนั้นวิธีที่จะให้ชีวิตของเราฉายแสงออกมาก็คือว่าทำสิ่งที่เป็นการลงทุนไม่ใช่ในโลกนี้แต่ลงทุนในสวรรค์ นั่นคือการยึดมั่นในพระคำก็คือว่า นำพระคำพระเจ้ามาใช้ในชีวิตใกล้ชิดติดสนิทกับพระคำของพระเจ้าและเวลาทำอะไรก็ตามมองไกลๆตามที่พระคำของพระเจ้าบอกอย่าไปมองของชั่วคราวในโลกนี้แต่มองสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ แล้วพระเจ้าตรัสกับอิสราเอลใน อพยพบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสามอย่ากลัวเลยจงยืนนิ่งอยู่คอยดูความรอดจากพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ท่ามกลางปัญหาที่ท่านเจอไม่ว่ามันจะใหญ่โตน่าสะพรึงกลัวสักเพียงไร อย่ากลัวเลยจงยืนนิ่งอยู่ แล้วคอยดูความรอดจากพระเจ้า อย่ากลัวเลย สงบใจไว้แล้วสังเกตดูดูว่าพระเจ้าจะทำอะไรในเหตุการณ์นี้ ท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ซึ่งมาจากพระเจ้าผู้ที่ท่านไว้วางใจพระองค์ทรงเป็นโล่ของท่านพระองค์จะปกป้องท่านพระองค์จะจูงมือท่านนำท่านไปอย่างปลอดภัยและกองทัพอันเกรียงไกรของฟาโรห์ไม่สามารถทำอันตรายอิสราเอลได้ฉันใดสารพัดปัญหาที่กำลังกระหน่ำเข้ามาในชีวิตของท่านก็จะไม่สามารถทำอะไรท่านได้ฉันนั้น กองทัพอันเกรียงไกรของฟาโรห์จมน้ำตายในทะเลแดงทั้งหมด อะไรคือความเชื่อที่นำไปสู่ความรอด ในพระคัมภีร์กล่าวว่าท่านเชื่อว่าพระเจ้าเป็นหนึ่งนั่นก็ดีอยู่แล้ว แม้แต่พวกปีศาจก็เชื่อและกลัวจนตัวสั่น พวกวิญญาณชั่วก็เชื่อว่ามีพระเจ้าจริง พระเจ้าทรงฤทธานุภาพสูงสุดจริง พวกมันไม่ได้แค่เชื่อ พวกมันรู้เลยทีเดียว จนกลัวจนตัวสั่น ที่ต้องเผชิญกับการพิพากษาของพระเจ้า ดังนั้นการเพียงเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง พระเจ้ายิ่งใหญ่ ความเชื่อเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี แต่ไม่สามารถทำให้เราพบกับความรอดพ้นบาปได้ ความเชื่อที่นำเราไปสู่การรอดพ้นบาป คือการเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์สำหรับการรอดพ้นบาปของตน คือเชื่อว่าโดยการตายของพระเยซูคริสต์บาปของเราได้รับการอภัยแล้ว และโดยการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เราจึงมีชีวิตใหม่แล้ว และเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราจะรอดพ้นจากนรกและได้เข้าสู่สวรรค์อยู่กับพระเยซูชั่วนิรันดร์ คนที่เชื่อเช่นนั้นจะต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิต และเป็นเจ้านายของเขา และเขาจะได้รับความรอด ขอพระเจ้าอวยพรครับ